สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหา มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่า สมเด็จวัดระฆังวังหน้านะครับ เป็นองค์ที่พ่อใหญ่มหาเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาขยายดู เนื้อมวลสารข้างในด้วยกล้องขยายกำลังสูง วันนี้ มาขยายด้วยกล้องกำลังสูงให้กับเพื่อนๆ FC ได้รับชมกันนะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็ ใช้ สติปัญญาพิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับ พิจารณาเบื้องต้นแล้วก็ท่ามกลางแล้วก็ที่สุดด้วยองค์ความรู้ของเพื่อนๆนะครับ พ่อใหญ่มหาเชื่อแน่เหลือเกินว่า สมเด็จวัดระฆังหลายคนก็มีองค์ความรู้สะสม บูชาเช่าหามาไว้ครอบครองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะ ให้ได้เพื่อการพาณิชย์ เราก็ต้องหาพิมพ์ทรงตามที่สายพาณิชย์ต้องการนะครับเพื่อนๆถูกต้องไหมครับ นั่นแหละครับเขาก็จะดูพิมพ์ดูทรงดูตำหนินะครับ แต่ สมเด็จวัดระฆังนะครับครูบาอาจารย์หลายท่านก็ บอกเลยว่าถ้าเราจะดูทรงอย่างเดียว ดูพิมพ์อย่างเดียว ดูตำหนิอย่างเดียว เรา คงหาไม่เจอนะครับชาตินี้เป็นเช่นนั้นจริงนะครับเพื่อนๆ สมเด็จวัดระฆังเนี่ยท่าน เป็นพระสมเด็จที่มีเนื้อหา หลายบล็อกพิมพ์ หลายมวลสาร เป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ร้อยๆเนื้อหาและมวลสารถูกต้องไหมครับ ดังนั้น ถ้าเราจะศึกษา จากการ บอกเล่าด้วยหู ดูด้วยตาจับด้วยมือแล้วก็เราก็คงไม่มีโอกาสได้สัมผัสพระแท้นะครับ แต่ถ้าเราศึกษาด้วยตาสัมผัสด้วยใจ แล้วก็ศึกษาข้อมูลตามความจริงที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆเจ้าพระคุณสมเด็จท่านมรณภาพในปี 2415 นะครับ หลังจากนั้นผ่านมาตั้ง 60 ปีนะครับ จึงได้มีตำราขึ้นมาเล่มแรกเมื่อปี 2473 นะครับ ดังนั้นช่วงระยะเวลา 50 กว่าปีเนี่ยยังไม่มีตำรา มีแต่คำบอกเล่าจากปากสู่ปาก ดังนั้นไม่มีใครเกิดทันถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ เมื่อไม่มีใครเกิดทันเราก็อ้างอิงตามหลักฐาน ที่ปรากฏในองค์พระและครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกสืบต่อๆกันมา ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆดังนั้น ถ้าเราได้เห็นพวก เซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนพูดเราก็พิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะครับ เรามีเงินด้วยก็ดีบวกกับเรามีกำลังความรู้ด้วยก็ยิ่งดีมาบวกกับเรา มี กำลังบุญนะครับนี่สำคัญนะครับกำลังเงินกำลังความรู้กำลังบุญบารมีจะก่อเกิดให้เราได้สัมผัสองค์จริงนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆเรามาดูองค์สมเด็จวัดระฆังวังหน้านะครับในองค์นี้นะครับ อันดับแรกเพื่อนๆ ดูลักษณะ ขององค์พระก่อนนะครับนี่เห็นไหมครับ เนื้อ เนี่ยเห็นไหมครับเนื้อด้านในเห็นไหมครับ ม้วน หดเข้าไปในซุ้มระฆังนะครับเนี่ย แล้วดูร่องรอย เพื่อนๆดูร่องรอยนะครับ ดูร่องรอยของแต่ละเส้นแต่ละจุด แล้วก็ดูที่เม็ดพระธาตุนี้นะครับผุดขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเห็นสีเทานะครับเนี่ย เป็นเรียกว่าสีบอบช้ำนะครับสีบอบช้ำ หรือว่าสี ที่มีลักษณะคล้ายน้ำมันตังอิ้วนะครับเหมือนเนื้อเน่านะครับ เป็นจ้ำๆเป็นจุดๆสำคัญนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับ เป็นจ้ำๆเป็นจุดๆมีไม่เท่ากันนะครับบางพื้นที่ก็มี บางพื้นที่ก็ไม่มีเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เรา ดูเนื้อเกินออกมาในแท่นบล็อกพิมพ์ แล้วก็มี ก้อนผงพุทธคุณ แล้วก็มีเม็ดพระธาตุแล้วก็มีเม็ดแดง ผุดขึ้นมา เพื่อนๆ ดูซุ้มระฆังแต่ละจุดเห็นไหมครับเพื่อนๆยุบเย้าเว้าแหว่งไม่เสมอกันนะครับแล้วก็เกศ องค์นี้เป็นลักษณะเกศแทงทะลุซุ้มนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่เป็นการพาดผ่านซุ้มระฆังนะครับ เป็นการแทงทะลุซุ้มระฆังขึ้นไปนะครับ ดูแล้ว องค์นี้ เป็นธรรมชาติและสวยงามนะครับเพื่อนๆดูซุ้มระฆังก่อนนะครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวตอนนี้เราดูภาพขยายรวมใหญ่นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งพ่อใหญ่มหาจะได้ขยายดูเนื้อด้านในนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นเนื้อด้านในเลยทีเดียว นะครับ แต่ให้เรารู้ว่าเนี่ยซุ้มระฆังอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูสิครับ รอยยุบ รอยหด รอยเหี่ยว ยุบแยกปริออก ดูแล้วมันเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ดูเกศสิครับเพื่อนๆเนี่ย เกศเห็นไหมครับ อวบอิ่มใหญ่มีรอยยุบรอยแยกรอยแตกออกนะครับแล้วก็ปลายเกศก็จะแหลมก็แทงลักษณะแทงซุ้มระฆังขึ้นไปนะครับ เราก็มาดูนะครับ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆดูมุมด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับ ดูแล้วแปลกประหลาดนะครับองค์นี้ ถ้าเราดูดีๆนะครับเราจะเห็นเป็นเนี่ย ก้อนเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเพื่อนๆก้อนเม็ดพระธาตุนะครับ อยู่ในองค์พระนะครับนี่ แล้วเราก็มาดูเนี่ยดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เส้นบังคับพิมพ์แต่ละเส้นเนี่ยเขาก็ไม่เรียบตึงเห็นไหมครับเพื่อนๆ เส้นบังคับเส้น เส้นบังคับพิมพ์ แต่ละจุด เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับนี่ดูเนื้อเขาสิครับเนี่ย คลาสสิกมากนะครับเนี่ยดูเนื้อเขา เป็นจ้ำๆเป็นจุดๆมีคราบน้ำตาล คราบเทาเห็นไหมครับดูเพื่อนๆดูซุ้มระฆังนะครับเนี่ย ดูซุ้มระฆัง ยุบเย้าเว้าแหว่งแตกขยับขยายลงไปนะครับเนี่ย แล้วก็ ดูเส้นบังคับพิมพ์ เขาก็ไม่เรียบตึงนะครับนี่มียุบมีแยกมีหดร้าวรานนะครับ เพื่อนๆ ดูทุกด้านเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับดูซุ้มระฆังนะครับเนี่ย แล้วก็ดูเนื้อผิวเนื้อด้านในนะครับ ผิวเนื้อด้านในนี่เขาไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ซุ้มระฆังนี่เขาก็ยุบเย้าเว้าแหว่ง หดเข้าไปด้านใน เราดูด้านหน้านะครับ เนี่ยลักษณะเนี่ยมีติ่งหูนะครับเพื่อนๆนี่พิมพ์องค์จักรพรรดินะครับ เราจะเห็น ริ้วสังฆาติค่อนข้างชัดนะครับสมเด็จวัดระฆังวังหน้านะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เราเห็นพระสอนี่ครับคลื่นตรงคางเนี่ย เป็นเส้นเลยนะครับเนี่ย ลักษณะอย่างนี้คือความงามที่เกิดขึ้นใน องค์พระสมเด็จวัดระฆัง ที่มีอายุเป็นร้อยๆปีนะครับ เราดูเม็ดพระธาตุสิครับ เม็ดพระธาตุ องค์จักรพรรดิเนี่ยเอกลักษณ์ของท่านก็อย่างนี้นะครับเพื่อนๆดู ตรงหัวไหล่นี้ก็จะคอดลงเหมือนก้ามเลยนะครับนี่ แล้วเราดูวงแขนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ วงแขนเนี่ยเนื้อวงแขนเขาไม่เรียบตึงนะครับ มีรอยยุบรอยแยกรอยแตกออก ด้านในก็ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ทรงเนี่ยตรงพระอุระหรือหน้าอกเนี่ยเห็นไหมครับเป็นคลื่นเลยนะครับ แล้วเส้นผ้าสังฆาติเนี่ยเขาก็จะ เห็นไหมครับไม่เรียบตึงนะครับดูนะครับนี่ทั้งสองด้านนะครับดูแขนนะ เนื้อแขนนี่ก็ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ องค์นี้ลักษณะชายจีวรนี้เป็นจดนะครับเพื่อนๆเนี่ย พิมพ์นี้คือชายจีวรนี่จดที่ข้อศอกแขนนี้มาที่หัวเข่านะครับ เราดูพระบาทนะครับ พระบาทนี้ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือปลายข้อศอกแขน ตรงกันนะครับ แล้วก็หัวเข่าเนี่ยก็สโลปลงไปหาพื้นพระ เห็นไหมครับ นี่คือ ลักษณะ ที่เป็นฐานนะครับ ที่คลาสสิกยิ่งกว่านั้นนี่คือเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆดูรอยปีแยกของเขานะครับ นี่คือเปลือกหอยนะครับ แล้วก็รอบนะครับรอบมุมเปลือกหอยเขาเนี่ยก็จะ มีรอย เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ รอยปีแยกรอยแตกออกเป็นเส้นเลยนะครับนี่รอยปีแยกรอยแตกออกเป็นเส้นเลยนะครับเปลือกหอยตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูด้านข้างสิครับนี่ เป็นไงครับ อย่างนี้หาดูหาชมค่อนข้างจะลำบากนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีโอกาส ได้เจอเราไม่มีโอกาสได้เห็น ค่อนข้างจะลำบากนะครับ นอกจากว่าเราไปเจอบุญวาสนาจึงจะได้สัมผัสนะครับ องค์นี้นะครับเราดูฐานหมอนรองสิงห์นะครับ ลักษณะนี้ดูคลื่นแต่ละคลื่นนี่เป็นลำเลยนะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ ที่ดูแล้วแบบพิสดารดูคลาสสิกที่สุดก็คือ แผ่น ของ เปลือกหอยนะครับเนี่ย สองแผ่นเลยนะครับเพื่อนๆดูแล้วคลาสสิกมากนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า วรรณะสีผิวท่านอย่างนี้นะครับ นี่คือความงามที่เป็นธรรมชาติเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ดูด้านหลังกัน นี่คือลักษณะ รอยปูไต่นะครับเพื่อนๆนี่รอยปูไต่นะครับ รอยปูไต่ค่อนข้างเยอะนะครับองค์นี้ไม่เป็นระเบียบนะครับรอยปูไต่เนี่ย เป็นเส้นเลยนะครับ ขณะเดียวกันเราก็เห็นลักษณะเนื้อของพระนะครับเป็นเนื้อที่บอบช้ำนะครับ เป็นจ้ำๆเป็นจุดๆนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับสีเทา สีเทานี่เป็นจ้ำๆเป็นจุดๆเลยนะครับ นี่รอยปูไต่นะครับ แล้วก็รอยหนอนด้นผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับนี่รอยหนอนด้นนะครับนี่ รอยหนอนด้นนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดูแล้ว ดูความงามดูความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในองค์พระนะครับ งดงามงดงามเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวต่อไปพ่อใหญ่มหาจะขยายให้ดูเนื้อด้านในนะครับเพื่อนๆเรามาดูเนื้อด้านในด้วยกันนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เราจะต้อง ดูด้วยหูแล้วก็ ฟังด้วยหูดูด้วยตาสัมผัสด้วยตาสัมผัสด้วยใจเรานะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับเพื่อนๆ สิ่งเหล่านี้นะครับยากที่จะ เลียนแบบนะครับเราต้องดูด้วยองค์ความรู้ของเรานะครับ เรามาดูเนื้อหาด้านในกันนะครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราได้สัมผัส ได้เห็นด้วยตาเราเราถึงจะ ได้รู้ ว่าพระแท้เขามีลักษณะเนื้อหาวัณณะเป็นเช่นไรถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ ดูนะครับ นี่คือ พระพักตร์นะครับ เราเห็นนะครับนี่เพื่อนๆเราดูนะครับ เราดูไปด้วยกันนะครับ ขยาย นิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปเจอเนื้อหามวลสารลักษณะอย่างนี้ปลอมเจ๊เลียนแบบลำบากนะครับเพื่อนๆต้ององค์จริงเท่านั้นนะครับดูสิครับเนี่ย พระพักตร์เนี่ยเป็นผลมะตูมเลยนะครับ ดูคาบ เรียกว่า คล้ายกับคาบไข่เลยนะครับ สีเหมือนกับคาบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเป็นจ้ำๆเป็นจุดๆเลยนะครับเพื่อนๆ เราดูด้านหน้าแล้วไปดู ตรงเกศท่านบ้างนะครับ เห็นไหมครับนี่ เรายังเห็นเป็นคราบแคนไซต์นะครับเพื่อนๆคราบแคนไซต์คราบอนาโกไนต์เกิดขึ้นเกิดกระเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วเราก็ดูเนี่ย เกศท่านเนี่ยอ่อนช้อยนะครับ หมายถึงว่าอ่อนช้อยนี้คือมีรอยปิแยกรอยแตกออกที่ไม่เป็น ที่ไม่เรียบตึงที่ไม่แข็งกระด้างนะครับ ดูแล้วเหมือนท่านแตกโดยธรรมชาติพาไป150 ปี160 ปี170 ปีนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ ดูเป็นจ้ำๆเลยนะครับนี่เป็นจ้ำๆเป็นจุดๆเลยนะครับ ที่เป็นคราบเทาอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหาดูหาชมยากลำบากนะครับ ถ้าเราไม่มีโอกาสจริงๆไม่มีบุญวาสนาที่ได้เจออย่างนี้ก็ลำบากนะครับเพื่อนๆเรา ต้องดูว่า พระปลอม พระเก๊พระโรงงานพระทำเก่าเนี่ยยังไง ก็ทำได้แค่เหมือนแต่มันไม่เหมือนจริงนะครับเพื่อนๆนี่ดูสิครับดูเนื้อ เนี่ยบอบช้ำดู ยุบย่นย่อแยกแตกร้าวรานดูแล้วฉ่ำชุ่มเหมือนท่านอมน้ำมันตังอิ้วอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ขณะเดียวกันเราก็เห็นเนี่ยเม็ด เรียกว่าเม็ดพระธาตุนะครับเนี่ย แปลกประหลาดมากนะครับแล้วก็คราบแคนไซต์ครับอนาโกไนต์เกิดขึ้นเหมือนปุ๋ยหิมะเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับนี่ เราดูไปพร้อมกันนะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับ เหมือน ภาษาพระเราก็เรียกว่านั่นแหละครับก้อนผงพุทธคุณนี่ ผุดขึ้นเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ที่องค์พระ เห็นไหมครับนี่เพื่อนๆ เม็ดพระธาตุเม็ดแดงเม็ดดำ ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาดูว่า คราบ คล้ายกับคราบ แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเพื่อนๆที่อยู่ในองค์พระนะ แคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมซิลิเกตคราบสารไอโอดีนที่อยู่ในองค์พระนะ ผุดขึ้นมา บางครั้งก็คล้ายกับเป็นคราบแคลไซต์คราบอะนาโกไนต์ที่อยู่เหนือผิวพระแล้วผิวพระเขาก็แบบ ไม่เรียบตึงนะครับมีรอยยุบรอยแยกรอยแตกออกให้เราเห็น เราดูไปแต่ละจุดนะครับ เห็นไหมครับ ดูช่วงหน้าอกท่านนะครับ เม็ดใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ แล้วก็ดูเนื้อด้านในหน้าอกสิครับเพื่อนๆเป็นไงครับ คือส่องใกล้ๆด้วยกล้องขยายกำลังสูงเราจะเห็นว่าท่านไม่เรียบตึงนะครับเนี่ย ปีแยกแตกออกดูมันเย็นตามันเบาตามันสบายตาถูกต้องไหมครับเวลาดูแล้วมันฉ่ำนะครับ รู้สึกว่ามันฉ่ำอยู่ตลอดเวลานะครับเนี่ยเราดูนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้เราดู ภาพรวมมาแล้วแต่ว่าเรามาดูภาพใกล้ๆนะครับ เนี่ยเป็นคลื่นเลยนะครับเนี่ย เป็นคลื่นลดหลั่นกันลงมาแบบดูแบบ งามและคลาสสิกมากนะครับนี่เห็นไหมครับ ดู พระอุระนะครับนี่ ดูเนื้อดูผิวสิครับเพื่อนๆจะให้เรา ตอบยังไงดีครับนี่ดูเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆดูแบบ บอบช้ำเหมือนเนื้อเน่านะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นลักษณะเป็นคลื่นยุบย่นย่อแยกแตกออกมาอย่างเงี้ย นี่คือความงามที่ธรรมชาติสรรสร้างสั้นนะครับ ขึ้นมา เห็นไหมครับเนี่ยเรามาดูเนี่ย ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเป็น เกล็ด เปลือกหอยเลยนะครับผุดขึ้นมาเป็นแผ่นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ เกล็ดเปลือกหอยนะครับเนี่ยรอบเนี่ยก็ปีแยกออกมานะครับเพื่อนๆไม่เรียบตึงติดออกมาเป็นหลุม แล้วก็คาบ ใบตะไคร้เสมา เหมือนกำแพงแก้วที่ตากแดดตากฝนตากลมมาเป็นเวลานานเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ยุบแยกแตกออกเห็นชัดเลยนะครับเนี่ย งามนะครับ นี่อีกเม็ดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงคลื่นแล้วก็ใต้พระบาทเห็นไหมครับใต้พระบาทนี้ก็แบบดูเนื้อสิครับเพื่อนๆเนี่ย เนื้อนี่ลดลั่นกันลงมาเป็นฉีดเป็นฉีดเป็นเส้นเลยนะครับ ดูแล้วมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ มหัศจรรย์ดูคลื่นแต่ละคลื่นนะครับ เราต้องสังเกตให้ดีนะครับเพื่อนๆสังเกตต้องสังเกตดูความเป็นธรรมชาติของเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับเนี่ย คำว่าปูนเปลือกหอยสุกก็คือเอาเปลือกหอยมาเผาโขกสับ บดให้ละเอียดเรียกว่าปูนเปลือกหอยสุกแต่ถ้าปูนเปลือกหอยดิบเขาก็ไม่ได้เผานะครับเอามาโขกสับบดให้ละเอียดก็ผสมกันนะครับ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับคลื่นเส้น รอยยุบรอยแยกรอยแตกออก งามและคลาสสิกนะครับ เรามาดู เพื่อนๆดู ฐานหมอนรองสิงห์ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ งามไม่มีทิฏฐิเลยนะครับ เนี่ยปลายฐานหมอนรองสิงห์นะครับนี่เห็นชัด นี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับเนี่ย เม็ดพระธาตุแล้วก็ มีลักษณะเนื้อนี่แยกแตกออกมา ถ้าเราไม่ได้ส่องด้วยกล้องขยายกำลังสูงเราจะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ นี่คือ เม็ดแดงนะครับ เม็ดแดง เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เศษอิฐพระซุ้มกอกำแพงนะครับนี่ แล้วก็เม็ดแดงเราก็จะดูร่องรอยการยุบการแยกการหด เหี่ยวเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเป็นเส้นนะครับ เราดูความฉ่ำขององค์พระนะครับเพื่อนๆดูความฉ่ำเนี่ย เม็ดเรียกว่าก้อนผงพุทธคุณนะครับเราดูความฉ่ำของเนื้อพระเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ สวยงาม แล้วเราก็เห็นเนี่ยเส้น รอยปูไตนะครับ รอยปูไตนะครับแล้วก็ ดูอีกด้านสิครับเพื่อนๆ งามเลยคลาสสิกนะครับ เราดูคลื่นแต่ละคลื่นดูคราบน้ำมันตังอิวนะครับนี่ ขยายเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูรอยปีแยกของเขานะครับเพื่อนๆรอยปีแยกนะครับนี่ เห็นชัดเลยนะครับ เนี่ยรอยนอนด้นเนี่ยมั้ยครับ เป็นหลุมเป็นบ่อรอยปีแยกแตกออกเห็นชัดทุกจุดนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ย ถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้มีกำลังใจดีๆทำคลิปดีๆออกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับ เพื่อนๆ ดูร่องรอยสิครับดูร่องรอย เรียกว่าคราบน้ำมันตังอิวแล้วก็รอยปูไตนะครับนี่รอยนอนด้นขึ้นเกอะกระเต็มไปหมดเลยนะครับ นานๆจะได้เอากล้องขยายกำลังสูงมา ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่คือพระพักตร์นะครับ ก็ขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับ ขอบคุณครับ